ไอ้กัญชาเนี่ย เรา เรามีวิธีการปลูกยังไง
ก็ปลูกง่ายครับปลูกตอนเป็นเมล็ดตอนเป็นเม็ดนี่
อืม อืม
คือตัดตูดขบตูดมันแล้วก็แช่น้ำ
อืม
แช่น้ำเสร็จประมาณสิบสองชั่วโมงหรือวันหนึ่งแล้วแต่เราเลยพี่แล้วเราก็เอาขึ้นมา
อืม อืม
ใส่ในเช็ดชู่หมามันหมาดผมทิ้งไว้หนึ่งวันไม่ให้โดนแสงแดดปุ๊บเรามาเปิดมันจะมีรากออกปุ๊บเราใส่เลยใส่ในกระถางที่เราต้องการปลูกปุ๊บ
อืม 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 อืม
เราเอาถุงพลาสติกปิดเพื่อควบแน่นมันให้มันเกิดขึ้นไวๆพี่
อืม อืม
ควบแน่น
ควบแน่นมันให้มันเกิดไวๆปุ๊บพอมันเกิดปุ๊บเราก็ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ปุ๋ยสิบห้าวันเนี่ยเขาจะใส่ปุ๋ยที
อืม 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 อืม
ตอนที่ช่วงมันงอกมาสิบห้าวัน
อืม
สิบห้าวันไปแล้วนี่เราสามารถดัดแต่งกิ่งตัดยอดดัดมัน top มันได้หมดพี่
อืม อืม
แล้วมันจะค่อยโตถ้าเราไม่ตัดไม่ top มันต้นมันจะสูง
อืม
มันจะยากต่อการหลบซ่อนของตำรวจของทางการครับต้องต้นเล็กๆ
ในช่วงช่วงปลูกตอนเล็กนี่ทำไมเราก็ต้องไปปลูกในในมุ้งในเต็นท์ยังไงเพราะอะไร
ก็ผมกะชอบผมกะไม่มีใครรู้แต่คราวนี้เพื่อนผมอ่ะมันเข้าออกกันมันกินน้ำใบผมได้เกม
ไอ้แสงไม่
พี่เขาก็บอกถ้าพวกบ้านมึงเนี่ยคนที่ไปจับข้างบนไปจับเขาบอกว่าถ้าบ้านไม่มีคนเข้าออกมึงก็ไม่เกมมึงเสือกให้เขาเขาออกเอง
แล้วปลูกมานานยัง
ไอ้ ไอ้ไม่ใช่พูดถึงว่า
ตั้งแต่กุมภาครับ กุมภาปีที่ปีเนี้ย
ไอ้ไอ้ กัญชาเนี่ยทำไมเราต้องไปให้แสงให้อะไรมันเพราะอะไรยังไง
มันจะโตไวพี่
มีสายไฟเหรอ
โตไวนี่ไปเจออีก อีกเคสหนึ่งที่ผมกำลังจะทำเนี่ยปลูกในถังเลย
อืม
คล้ายๆถังไฮโปอ่ะ
อืม
ดกมากพี่ดอกนี่มันขึ้นทุกกิ่ง
อืม
ดอก
ออร์แกนิกหมดเลยไหมเนี่ย
ออร์แกนิกหมดเลยครับแต่ที่ผมบอกปลูกในถังนี่คือเราไม่ใช้ดินใช้น้ำยิงใส่รากเดียวยิงยิงยิงใส่รากยิงใส่รากแล้วออกซิเจนน้ำที่หยดลงมาเราก็
ก็เป็นเลย อืม อืม
เอาไปถังพักแล้วเราก็ขึ้นมาฉีดใหม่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 
อืม
รากมันชอบอากาศเย็นๆห้องแอร์ผมก็เลยจะทำเนี่ยผมเกมก่อน
ไอ้นี่ไอ้พันธุ์ที่เราปลูกเนี่ยพันธุ์พันธุ์ไหนพันธุ์
ที่มีดอกต่อเต่าครับ
อืม
ใช้ตัดข้อตอนคืนใช้สถานการณ์ตอนคืนแล้วก็อีกต้นหนึ่งที่กำลังขึ้นดอกใช้ตอนกลางวันครับเหมาะสำหรับทำงานทำงานเพลินไม่เหนื่อยมันปลูกมันปลูกสำหรับไว้สายมันจะมีใบอินดิก้าแล้วก็ซาติว่า
อืม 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 อืม
โอ้โห
อืมอืม
แน่นอนจริง
อืมอืมอืม แล้วไอ้ไอ้คุณสมบัติ
อยู่ที่ไตรโคมครับ
ไอ้ของเกาะเต่านี่มันเป็นยังไงมัน มันใช้
มันคุณ มันใช้สำหรับสถานการณ์ตอนกลางคืนคือถ้าคุณสถานการณ์ไปแล้วในทางเสพ
อืม อืม
มันจะง่วงนอนแบบว่ามันเหมาะสำหรับพักผ่อนครับ
อืมเราไปต้มหรือว่าเอาไปหรือเอาไป
แล้วก็มี แล้วแต่สะดวกครับจะต้มจะเอาไปสกัดเป็นอะไรได้หมด
อ่า อื
ซึ่งแดบเนี่ยที่ต่างประเทศเขาเล่นกันแผ่นเหลืองๆ
ม อืม อืม
ที่เห็นเหลืองๆใส่แก้วน่ะก็ยางมันก็เราก็เอาอันอันนี้แหละไปเครื่องเรซิน
อืม อืม
ความร้อนมันออกมาเอายางมันออกมาเราก็แกะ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 แล้วเราก็ไปสูบ
อืม
ๆโอ้โห
อืม
แน่นอนสุดยอด
เรามีความรู้